ครับวันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้ดิจิตอล มัลติมิเตอร์นะฮะหรือว่าเครื่องวัดกระแสไฟฟ้านั่นเองนะครับ อันนี้จะเป็นของ Harbor Trace รุ่น HT 123 Smart นะครับ ป้ายเหลืองๆนี่คือป้ายผ่าน QC แล้วนะฮะ แปะ QC แล้วก็ ถ่านใช้ถ่าน 2 ก้อนนะครับใช้ถ่าน 3A 2 ก้อน จะใส่ถ่านก็ต้องหมุนน็อตด้านหลังออกมาแบบนี้นะฮะ แล้วก็ปิดฝาไว้อย่างเดิม อันดับแรกเราจะมาเช็คกระแสไฟฟ้า ไฟบ้านเรานะฮะ อันนี้เราเช็คแบบออโต้เลยนะครับ ไม่ต้องกดฟังก์ชันนะครับเช็คแบบระบบออโต้นะครับ นี่ฮะเดี๋ยวมาจิ้มไฟดู วัดไฟบ้าน ไฟบ้านก็อยู่ประมาณ 220 โดยทั่วไปนะ220 กว่าก็แล้วแต่ บางพื้นที่บางวันนะครับอย่างไรก็200 กว่า 220 โวลต์นะครับ ทีนี้ก็จะมาวัดกระแสไฟฟ้า ว่ายังมีไฟอยู่ไหมกับถ่าน ก็ได้นะครับ แล้วทีนี้เราจะมาเช็คสายไฟนะครับว่าสายไฟเนี่ยขาดในหรือเปล่าเพราะเราแต่ที่ปลายสายไฟข้างหนึ่งแล้วก็อีกข้างหนึ่งนะครับถ้าเกิดเสียงขึ้นมาตีดก็แสดงว่าสายไฟเราไม่ขาดนะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันที่เช็คกระแสไฟฟ้านะครับว่ามีสายไฟฟ้าอยู่ไหมกระแสไฟฟ้าอยู่ไหมนะครับกดปุ่มที่ NCV ซ้ายมือเนี่ยครับเนี่ยฮะ แล้วก็ ไปจ่อที่บริเวณที่มีกระแสไฟฟ้า เนี่ยฮะ มันก็จะมีเสียงตีขึ้นมานะฮะแล้วก็มีไฟเขียวโชว์ขึ้นมานะครับ มาดูตรงนี้ซิมีไหม เนี่ยครับ เวลาจี้เข้าไปบริเวณนี้มีไฟอยู่แน่นอนแค่นั้นยังไม่พอนะครับปุ่มขวามือเนี่ยขาวๆเลยครับจะมีรูปไฟฉายอยู่ กดค้างไว้นะใช้เป็นแทนไฟฉายได้ฮะ เนี่ยฮะ สารพัดประโยชน์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ